ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับยังอยู่กันในศึกทางด้านของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับ หลายคู่นะครับลงเตะวันนี้หยิบยกกันมา 2 คู่ครับกับเหลาร้อยหลานะครับเป็นทางด้านของสเปนครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นทางด้านของสาธารณรัฐเช็กนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปรตุเกสนะครับวันนี้ฝอยทองเนี่ย จะโหมกระหน่ำทางด้านของเช็คได้หรือไม่นะครับ ทางด้านของ คู่แรกนะครับ เริ่มกันที่เอเชียนแฮนดิแคปครับสเปนครับกระทิงดุวันนี้เปิดราคาที่ 1 ลูกเต็มนะครับกับดินแดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์นะครับทางด้านของคู่ที่ 2 ครับเป็นทีมเยือนอย่างโปรตุเกสนะครับเปิดราคาที่ครึ่งลูกครับกับสาธารณรัฐเช็กนะครับ2คู่วันนี้อัดแน่นจะเต็มกับเหลาร้อยหลากันอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับเริ่มกันที่สเปนนะครับ สเปนวันนี้เปิดทางด้านของสตาดิโอนะครับเดลาโรมาเลดานะครับ ที่บ้านของ สเปนนะครับที่ซาลาโกซานะครับ ตี 1:45 นาทีครับตามเวลาประเทศไทยครับอุณหภูมิ 19 องศานะครับท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นไม่มีอุปสรรคทางด้านของ สภาพอากาศนะครับในวันนี้นะครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่1-1นะครับผลงานที่พบกันมาล่าสุดนะครับ ในบ้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับเป็นทางด้านของสเปนเอาชนะได้1-0ครับเจอกันมา 5 ครั้งหลังนะครับก็สกอร์ต่ำทั้งหมดเลยนะครับยิงกันคนละลูก2ลูกนะครับไม่มีใครยิงเกิน2ลูกนะครับ ค่อนข้างจะ กินยากหน่อยครับทางด้านของสเปนในช่วงนี้กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ล่าสุดก็เอาชนะมาได้ครับอย่างวุดวินครับ1-0ในยูโรครับเจอกันเนี่ยก็เสมอกันไปครับ 1-1 นะครับในเนชั่นลีกปี 2020 ครับเสมอกันในบ้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับ 1-1 สเปนเอาชนะได้ในบ้านครับ 1-0 ในเวิลด์คัพครับเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเอาชนะทางด้านของสเปนได้ในปี 2010 เนี่ย1-0นะครับการเดินทางครับจากเบิร์นส์นะครับสวิตเซอร์แลนด์มาที่ซาราโกซาสเปนนะครับ941 กิโลเมตรครับค่อนข้างจะห่างไกลหน่อยนะครับไม่ได้เตะกันในมาดริดนะครับ ตารางคะแนนกลุ่มนี้ครับลีกเอกลุ่มที่2นะครับทางด้านของสเปนเป็นจ่าฝูง4นัด8คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่3ลูกโปรตุเกสอยู่อันดับ2ครับร่วมกลุ่มด้วยกับเช็กกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับ4นัดมี3คะแนนประตูได้เสียลบอยู่5ลูกนะครับ ถ้าจะยังอยู่ในลีก A ก็ยังต้อง เก็บชัยชนะให้ได้2นัดที่เหลือนะครับ ทางด้านของสเปนอีกนัดเดียวเท่านั้นครับก็จะลอยลำเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับกับโปรตุเกสนะครับ ก็วันนี้นะครับถ้าเก็บแต้มได้ครับสเปนเข้ารอบแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านอย่างสเปนก่อนนะครับล่าสุดนะครับเปิดบ้านพบการไปเยือนของเช็กเนี่ยเอาชนะไปได้2-0ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์ชนะได้ 1-0 ครับเสมอกับเช็กครับในการไปเยือน 2-2 เสมอกับโปรตุเกสในบ้านครับ 1-1 ชนะสวีเดนนะครับในเวิลด์คัพ qualify ใน 1-0 ไปเยือนกรีซในเวิลด์คัพ qualify ครับชนะได้ 1-0 ครับยังไม่แพ้ใครมา 6 นัดแล้วนะครับทางด้านของสเปนฟอร์มดีมากๆนะครับเสียไม่กี่ลูกเท่านั้นครับเสียไปแค่3ประตูเท่านั้นนะครับจากการลงเล่นไป 6 นัดนะครับ แล้วก็เก็บคลีนชีทได้ถึง 4 นัดนะครับ ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์บ้างครับ นัดล่าสุดในบ้านนะครับเอาชนะโปรตุเกสได้ 1-0 ครับก่อนหน้านั้น เปิดบ้านแพ้สเปนไป 1-0 ครับไปเยือนโปรตุเกสแพ้ไป 4-0 แพ้เช็กในการไปเยือนครับ 2-1 ชนะบัลแกเรียในเวิลด์คัพ qualify ครับ 4-0 เสมออิตาลีในเวิลด์คัพ qualify ครับ1-1นะครับผมทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ ก็ฟอร์มก็ยังค่อนข้างดีครับในบ้านครับแต่เกมเยือนเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ สเปนนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดชนะเช็กในบ้านครับ 2-0 นะครับในกลุ่มก็เสมอกับโปรตุเกสไปครับ1-1นะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์บ้างครับ นับเฉพาะเกมเยือนในลีก A นี้นะครับในกลุ่มนี้เนี่ยไปเยือน 2 นัดแพ้มา 2 นัดล่าสุดนะครับแพ้โปรตุเกส 4-0 แพ้เช็ก2-1นะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์เกมเยือนยังมีปัญหาอยู่นะครับคู่นี้สกอร์สูงต่ำก็อาจจะให้เป็นทางด้านของสกอร์ต่ำกว่า 2.5 นะครับผมน่าจะยิงไม่เกิน 2 ลูกครับสำหรับคู่นี้ครับที่พบกัน ทางด้านของสเปนครับนัดนี้เจอสวิตเซอร์แลนด์นัดหน้าไปเยือนโปรตุเกสนะครับถ้านัดนี้เก็บ คะแนนได้นะครับหรือชนะนะครับนัดหน้าไม่ต้องถึงกับต้องเก็บแต้มไม่ต้องถึงกับเป็นงานยากอะไรนะครับก็เข้ารอบกันเรียบร้อยเลยนะครับทางด้านของสเปนเป็นงานง่ายนะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับ2นัดที่เหลือนะครับวันนี้เยือนสเปนนัดหน้าเปิดบ้านรับเช็คนะครับถ้า นัดนี้ไม่มีแต้มนัดหน้าต้องหมายมั่นปั้นมือครับที่จะอยู่รอดในกลุ่มนี้นะครับอยู่ในลีก A ต่อไปนะครับ ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ก็มีความกดดันอยู่ครับในการลงเตะในนัดนี้นะครับผู้เล่นของทั้งคู่ครับไปดูกันที่ 11 ผู้เล่นจริงกันก่อนนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างสเปนก่อนนะครับไปดูผู้เล่นของสเปนก่อนนะครับผม สเปนมาวันนี้ครับในรูปแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูซิมอนนะครับ ทางด้านขวาเป็นอาบริกูเอต้านะครับคู่กลางเป็นตอเรสยืนคู่กับกราเซียนะครับทางด้านซ้ายเป็นอัลบ้า3ประสานในแดนกลางครับมีกาบี้บุสเกตแล้วก็โกเก้นะครับบุสเกตอาจจะยืนเป็นกลางต่ำนะครับเชื่อมเกมระหว่างแดนหลังไปถึงแดนหน้านะครับทางด้านของกาบี้แล้วก็โกเก้ก็เป็นทางด้านของเพลย์เมเกอร์ครับ2คนนะครับแล้วก็3ประสานในแดนหน้าครับ มีซาราเบียอยู่ทางด้านซ้ายครับทางด้านขวาเป็นตอเรสนะครับเฟรนตอเรสทางด้านของหน้าเป้าน่าจะเป็นโมราต้านะครับมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับตามถนัดของสเปนนะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์บ้างครับ ผู้รักษาประตูเป็นอมลินนะครับ คู่กลางเป็นทางด้านของอาคานจี้ยืนคู่กับแชร์นะครับ ทางด้านซ้ายเป็นโรติเกสด้านขวาเป็นเอ็มมาบูนะครับ มาในรูปแบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เหมือนจะมาเปิดหน้าสู้เลยนะครับ ด้านซ้ายครับ แดนกลางนะครับ ด้านซ้ายเป็นชาก้าครับ กลาง playmaker นะครับ วันนี้ใช้เป็นทางด้านของ เฟลเลอร์นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเป็นซาคาเรียนะครับ ด้านซ้ายครับเกมรุกครับเป็นเอมโบโลนะครับ ด้านขวาเป็นชากิรี่นะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็น เซเฟอร์โรวิกนะครับ ที่จะทำเกมรุกกันในวันนี้นะครับ ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับ เปิดหน้าชนเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับวัดกันไปเลยนะครับ ผู้จัดการทีมตั้งรูปแบบกันมาแบบนี้เลยนะครับ คู่นี้น่าสนใจมากครับ ทางด้านของสเปนครับ ไม่มีความกดดันใดๆครับ ถ้านัดนี้เก็บคะแนนได้ก็เข้ารอบกันตามระเบียบนะครับ ไม่มีความกดดันนะครับ ไม่ที่ 1 ก็ที่ 2 ครับ นัดหน้าก็ถ้านัดนี้เก็บ 3 แต้มได้ก็นัดหน้านะครับ เป็นงานง่ายเลยนะครับ ถึงจะแพ้ก็เข้ารอบนะครับ ก็เล่นในบ้านครับ แต่เล่นกันที่ซาราโกซาไม่ได้เล่นกันที่เมืองหลวงนะครับ ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นัดนี้ต้องหมายมั่นปั้นมือที่จะไม่แพ้ก่อนนะครับ นัดหน้าไปลุ้นกับเช็คอีกทีหนึ่งคู่นี้ครับเป็นทางด้านของสเปนครับเปิดราคาที่ 1 ลูกเต็มนะครับ ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวสำหรับกระทิงดุที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากที่ดูผู้เล่นนะครับ แล้วก็ฟอร์มของสเปนนะครับ ผู้จัดการทีมอย่างเอลิเก้นะครับ วันนี้น่าจะวางแผนกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นนะครับมีข้อจำกัดอยู่นะครับ คู่นี้ครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่1-1ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับสู้กันทีไรสกอร์ต่ำตลอดนะครับเฉือนวิวตลอดนะครับถ้าเป็นทางด้านของสเปนต่อมาที่ราคาไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่ง อาจจะให้รองที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ถ้าราคาไหลลงเหลือครึ่งควบลูกนะครับอาจจะให้ที่สเปนนะครับ ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็กินครึ่งกินหูเอานะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกที่ 2 น่าจะยากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เหมือนจะทันเกมกับทางด้านของสเปนแต่ถ้าสวิตเซอร์แลนด์เปิดหน้าแรกน่าจะมีเสียวแหละครับเจอความเร็วความแม่นยำแล้วก็การต่อบอลชิ่งบอลการทำงานเป็นทีมของสเปนนะครับมีทั้งกาบี้บุสเกตนะครับแล้วก็ทางด้านของโกเก้เนี่ยค่อนข้างจะแย่งยากพอสมควรครับในการ ball control ของสเปนน่าเป็นทางด้านของสเปนครับคุมเกมได้อยู่แล้วก็หาช่องเขาทำไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่าสวิตเซอร์แลนด์ครับจะต้านทานความแข็งแกร่งแล้วก็ต้านทานความคล่องของสเปนได้หรือไม่นะครับความแม่นยำในการเปิดบอลนะครับค่อนข้างจะแม่นยำกว่านะครับ แล้วก็มีทีเด็ดที่ขาดมากกว่านะครับก็หวังว่าโมราต้าวันนี้จะยิงประตูได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ให้ต่อที่สเปนครับครึ่งควบลูกนะครับหรือ1ลูกนะครับลุ้นกันที่เม็ดที่2นะครับแล้วก็สกอร์ต่ำครับไม่เกิน 2.5 นะครับในคู่นี้ครับในคู่แรกของเราครับ ไปต่อที่คู่ที่2ครับข้ามกันไปที่เช็คนะครับเช็ครีพับลิกวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฝอยทองโปรตุเกสนะครับ ตี 1:45 นาทีเช่นเดียวกันนะครับเจเนราลี่นะครับอารีนานะครับอุณหภูมิ 13 องศาครับมีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับ คู่นี้นะครับ เตะกันในบ้านของเช็คนะครับ สื่อต่างประเทศให้ทางด้านของโปรตุเกสครับชนะที่2-0นะครับพบกันมาล่าสุดนะครับ3นัดที่ผ่านมาเจอกันในบ้านของโปรตุเกสโปรตุเกสชนะไป2-0ครับในยูโรก็ยังเป็นโปรตุเกสครับชนะ 1-0 แล้วก็ 3-1 ครับมีประตูทุกนัดนะครับแล้วก็มีสกอร์สูงอยู่นู่นเลยครับปี 2008 นะครับปี 2012 เจอกันก็ในบ้านของโปรตุเกสนะครับในยูโรนะครับเป็นชุดเหย้านะครับชนะไป 1-0 ล่าสุดก็ในบ้านของโปรตุเกสครับชนะไป 2-0 นะครับการเดินทางวันนี้จากลิสบอนครับมาที่ปรากนะครับเช็ค 2,253 กิโลเมตรค่อนข้างจะไกลนะครับข้ามฟากกันมาเลย กลุ่มนี้ครับลีก A กลุ่มที่ 2 เช่นเดียวกับสเปนแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับโปรตุเกสอยู่อันดับ 2 ครับ 4 นัดมี 7 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 5 ลูก เช็คนะครับ 4 นัด 4 คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ 3 ลูกครับถ้านัดนี้เช็คเซอร์ไพรส์นะครับชนะโปรตุเกสนัดหน้ามันแน่นอนนะครับนัดสุดท้ายที่จะเบียด บี้นะครับเบียด บี้กันเข้ารอบนะครับสำหรับคู่นี้ครับ นัดนี้เป็นตัวตัดสินเลยนะครับถ้าโปรตุเกสไม่แพ้ครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับแล้วก็ไปเซตกันในนัดสุดท้ายนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเช็คก่อนนะครับเยือนมา2นัดติดแพ้มา2นัดติดครับ แพ้สเปน 2-0 ครับแพ้โปรตุเกส 2-0 เสมอกับสเปนนะครับ 2-2 นะครับในเนชั่นลีกแล้วก็ชนะนัดเดียวที่ชนะไปครับชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป2-1นะครับทางด้านของโปรตุเกสบ้างครับเพิ่งไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แพ้มา 1-0 นะครับแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับบุกทั้งเกมครับเจอสวนทีเดียวหายนะครับ ทางด้านของโปรตุเกสก่อนหน้านั้นเป็นเกมในบ้านนะครับชนะมา2นัดติดครับชนะเช็คมา 2-0 ชนะสวิตเซอร์แลนด์ 4-0 ครับเสมอกับสเปน1-1ในเกมเยือนนะครับเกมเยือนโปรตุเกสก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับในช่วงนี้ครับทำประตูไม่ค่อยได้นะครับแต่ในบ้านเนี่ยสู้ตายแน่นอนครับทางด้านของเช็คนะครับ เกมในบ้าน 6 นัดที่ลงสนามไปชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดเท่านั้นนะครับในยูโรนู่นเลยครับปีที่แล้วนะครับ ที่เหลือในปีนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับในบ้านของเช็คนะครับทางด้านของโปรตุเกสนะครับนับเฉพาะเกมเยือนเนี่ยแพ้ไปแล้ว 2 นัดนะครับ ปีนี้ก็แพ้มาแล้วครับนัดล่าสุดด้วยนะครับที่แพ้สวิตเซอร์แลนด์ไป 1-0 นะครับยิงไม่ได้บุกไม่ขึ้นเลยนะครับนัดนั้นนะครับ คู่นี้สกอร์สูงต่ำครับหมายมั่นปั้นมือว่าสกอร์สูงด้วยนะครับเกมรุกทั้งคู่มันแน่นอนครับเช็คก่อนนะครับนัดนี้เจอโปรตุเกสนัดหน้าไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์ถ้านัดนี้ชนะนัดหน้ามีผลแน่นอนครับโปรตุเกสครับถ้านัดนี้ยันเสมอได้นะครับหรือว่าเก็บ3แต้มได้ครับนัดหน้าเจอกับสเปนกอดคอกันเข้ารอบแน่นอนนะครับ ทางด้านของผู้เล่นครับไปดู11ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามกันในวันนี้กันต่อครับในคู่นี้นะครับไปเริ่มกันที่โปรตุเกสก่อนนะครับผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของปาติโก้นะครับปาตริซิโอนะครับคู่กลางครับเป็นเปเรล่ายืนคู่กับดีอาร์ตด้านขวาเป็นดันโลครับด้านซ้ายเป็นเมนเดส3ตัวกลางนะครับมาในรูปแบบนะครับ 4-3-3 นะครับ3ตัวกลางครับเป็นบูโน่เฟอร์นันด์ครับแล้วก็ นาบาสนะครับแล้วก็เบอร์นาโดซินวานะครับ3คนแดนหน้าน่าสนใจมากครับดิโกโจต้านะครับลีโอนะครับแล้วก็ทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดยืนเป็นหน้าเป้านะครับมันแน่นอนครับช่วงนี้เนี่ยทางด้านของบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับนาวาสนะครับแล้วก็ซินบาเนื้อหอมมากๆครับแล้วก็ผลงานเนี่ยสุดยอดจริงๆครับกับสโมสรนะครับรวมถึงดิโกโจต้าด้วยครับที่หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ ทางด้านของ สวิตเซอร์แลนด์บ้างครับ11ผู้เล่นตัวจริงของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เจ้าบ้านนะครับ ผู้รักษาประตูครับวาคลิกส์นะครับทางด้าน มาในรูปแบบ 4-3-4 นะครับ 3-4-3 นะครับมาในรูปแบบ 3-4-3 เลยนะครับมาดันกลางสู้เลยนะครับทางด้านของ แดนหลังครับเป็นทางด้านของเจเมกานะครับทางด้านของ ตัวหลักเนี่ยเป็นทางด้านของบาเบกนะครับแล้วก็ซิม่าอยู่ทางด้านขวานะครับ3แดนหลังนะครับ4ตัวกลางนะครับเป็นคูฟาวนะครับโคลสนะครับ ซูเชกนะครับแล้วก็ทางด้านของเซเลนี่นะครับ3ประสานแดนหน้าครับมีทางด้านของเชอร์นี่ครับแล้วก็ทางด้านของ โลเซกนะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่าง ซีเชกนะครับ ยืนเป็นหน้าเป้านะครับ เช็ควันนี้เนี่ยมาในรูปแบบอัดกลางสู้เลยนะ อัดกลางสู้แบบนี้มันแน่นอนครับก็ต้องดูครับว่าวันนี้จะรอดเงื้อมือฝอยทองหรือไม่นะครับทางด้านของเช็คในบ้านเหนียวแน่นครับ ในบ้านเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็สื่อต่างประเทศครับให้ทางด้านของโปรตุเกสชนะที่2-0นะครับแต่เราร้อยหลังมองว่าครับโปรตุเกสทีมเยือนยังมีปัญหาอยู่นะครับนัดเกมเยือนนัดนี้ ก็ไม่ถึงกับ เรียกได้ว่ากดดันอะไรมากมายนะครับถ้าเสมอยังอยู่กันที่เดิมครับ แล้วก็เข้ารอบเป็นที่2ได้นะครับเข้ารอบเป็นอันดับ2ได้แต่ถ้ากดดันชนะได้นะครับขึ้นไปเป็นอันดับ1ลุ้นให้สเปนเสมอนะครับแล้วก็โปรตุเกสขยับขึ้นไปเป็นอันดับ1ถ้าเป็นมืออาชีพก็ต้องทำอย่างนั้นแหละครับ วันนี้ก็ต้องมาดูครับแต่ทางด้านของโปรตุเกสวันนี้ครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของโปรตุเกสชนะ 2-0 นะครับแต่เหลาร้อยหลามองว่านะครับในวันนี้เนี่ยเตะกันในบ้านของเช็ค ในบ้านเช็คครับเหนียวแน่นนะครับปีนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็มีอุปสรรคทางด้านของฝนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคครับในการเล่นในวันนี้นะครับมองว่าวันนี้เนี่ยโปรตุเกสน่าจะทำเกมบุกค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นบอลโยนแล้วก็ให้วิ่งเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับสำหรับวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับ ให้รองที่เจ้าบ้านเช็คครับน่าจะแบ่งแต้มกันไปในวันนี้ครับครึ่งลูกครับรองที่เช็คเจ้าบ้านครับในคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับ2คู่ที่หยิบยกกันขึ้นมาพูดกันในวันนี้ครับวิเคราะห์ของเรานะครับ2คู่ทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับคู่แรกครับสเปนกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สเปนต่อ1ลูกนะครับก็อาจจะลดราคามาหน่อยครับเหลือครึ่งควบลูกนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเจอกันมา6นัดหลัง5นัดหลังเนี่ย ยิงกันน้อยครับล่าสุดก็ยิงกันแค่ลูกเดียวนะครับก็ให้ต่ำที่ 2.5 ลูกนะครับแล้วก็ทางด้านของสเปนเอาชนะ เก็บ3แต้มได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่สเปนครับครึ่งควบลูกนะครับแต่ถ้า1ลูกก็ลุ้นกันที่เม็ดที่2เลยนะครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสไปเยือนสาธารณรัฐเช็คครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสฝอยทองผู้มาเยือนนะครับต่อที่ครึ่งลูกนะครับราคาน่ารักน่าลุ้นนะครับแต่ทางด้านของเช็คปีนี้ในบ้านยังไม่แพ้นะครับแล้วก็มีอุปสรรคทางด้านของฝนจะตกด้วยครับในวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับให้รองที่เช็คครับครึ่งลูกครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด2คู่นะครับในค่ำคืนนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยนะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ติดตามช่องทางของเหลาร้อยหลาได้นะครับ ใน YouTube Channel ของเรานะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นทางด้านของ LINE แอดของเรานะครับมีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านนะครับมือถือกันเลยนะครับ LINE แอดเหลาร้อยหลาครับแอดไลน์กันเข้ามาได้ครับพูดคุยกันได้นะครับมีบทวิเคราะห์แล้วก็มีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ครับ ไม่มีอะไรนอกเหนือจากคำว่าขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ